ท่วมระลอกที่สองในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีในรอบไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับผลที่ตามมาไม่ต่างจากปัญหาน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือความขัดแย้งของคนในพื้นที่ครั้งนี้ถือว่าน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปีในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับการปิดหรือว่าการเปิดประตูระบายน้ำที่จุดไหนก็กลายเป็นข้อถกเถียงกันเองระหว่างชาวบ้านสองฝั่งทั้งที่อำเภอกบินบุรีและอำเภอประจันตคามติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาครับ
ป้ายประกาศขายบ้านจำนวนมากถูกติดให้เห็นได้ชัดเจนตามอาคารพาณิชย์ตลอดเส้นทางที่ถูกน้ำท่วมสูงในเขตถนนเจ้าสำอางเขตเทศบาลตำบลกบินบุรีข้อความเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนที่นี่ซึ่งประสบภัยเป็นรอบที่สองติดติดกันไม่พอใจแนวทางบริหารจัดการน้ำของจังหวัดปราจีนบุรี
เพราะเขาปิดกั้นเอาไว้ปิดประตูน้ำเพื่อไม่ไม่ยอมให้ระบายน้ำ ถ้ายอมเปิดแต่แรกนะจะไม่เสียหายขนาดนี้ เขา เราไม่ทราบว่าเขารับมาจากส่วนไหนที่ปิดเอาไว้ และการที่เขาจะมาของบเขาจะสร้างเฉพาะเขื่อนในตัวเมืองปราจีนแต่ที่นี่เขาจะปล่อยให้เป็นแอ่งกระทะให้น้ำท่วมทุกปี เขายังกล้าพูดนะ
ชาวอำเภอประจันตคามพื้นที่รับน้ำต่อจากกบินบุรีดำน้ำไปถอนต้นข้าวที่เขาแสดงให้เห็นว่าใช้การไม่ได้แล้วขึ้นมาเพื่อสื่อสารว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ประสบภัยเช่นเดียวกับที่กบินบุรีเมื่อสำรวจที่ประจันตคามพบว่าหลายจุดน้ำท่วมสูงเช่นกันเช่นที่ตำบลหนองหอยถูกน้ำท่วมทั้งบ้านเรือนและที่นาเป็นบริเวณกว้างทำให้ชาวประจันตคามก็กังวลหากจะต้องเปิดประตูระบายน้ำอีก
ถึงไม่เปิดมาตอนนี้ ที่ปากแพทย์เนี่ยมันขาดระยะ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรแล้วมันก็ล้นมาเต็มที่แล้วก็เหมือนว่าเปิดประตูเนี่ยเป็นสิบสิบบานแล้วนะครับแล้วถ้าจะมาเปิดกุดอ้อม แล้วก็มาเปิดเพชรเอิมมาเปิด ประตูท่าแหเนี่ยที่อยู่ใกล้กับเราเนี่ย พอเปิดลงมาทีนี้แป๊บเดียวครับ เรียบร้อยชาวบ้านไม่มีที่อยู่เลยนะครับเราก็บอกว่าหาทางออกก็คือหนึ่งเนี่ยให้ชลประทานเนี่ยดูการไหลของน้ำจากกบินเข้ามาประจันตคามและจากประจันตคามเนี่ยที่จะไปอำเภอเมืองนะครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ช่วงที่น้ำเข้าท่วมอำเภอกบินบุรีชาวกบินบุรีเรียกร้องให้จังหวัดเปิดประตูระบายน้ำท่าแหกุดอ้อมและเพชรเอม ทางจังหวัดให้ประชาชนทั้งสองฝั่งที่ได้รับผลกระทบแล้วและกำลังจะได้รับผลกระทบเจรจาหาทางออกร่วมกันก่อนจะเปิดประตูระบายน้ำที่ห้าสิบเซนติเมตรจนกระทั่งถนนที่เป็นคันกั้นน้ำของชลประทานขาดออกจากแรงน้ำทำให้พื้นที่อำเภอประจันตคามได้รับผลกระทบรุนแรงทันที ปัญหาที่ฝ่ายรัฐต้องบริหารความขัดแย้งของประชาชนสองฝั่งของประตูระบายน้ำเช่นนี้เป็นเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นหลายพื้นที่ช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ThaiPBS ตรวจสอบล่าสุดพบว่าในวันนี้มีการเปิดเวทีเจรจาระหว่างกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบอีกครั้งและยังมีความต้องการที่ต่างกันเช่นเดิมโดยแนวทางนี้การจะเปิดหรือไม่เปิดประตูระบายน้ำจึงกลายเป็นปัญหาที่ฝ่ายรัฐยกให้ประชาชนเจรจาตกลงกันเอง ส่วนการแก้ไขระยะยาวทางจังหวัดปราจีนบุรีเตรียมของงบประมาณเพื่อทำเส้นทางผันน้ำหรือฝัดเวย์ให้ไปลงที่แม่น้ำบางปะกงโดยตรงส่วนระยะสั้นมีแนวทางที่จะเจรจาให้พื้นที่ทำการเกษตรบางแห่งเป็นจุดรับน้ำและเยียวยาโดยการจ่ายค่าชดเชย สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาไทยพีบีเอสรายงาน